คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยหมู่บ้านโป่งกะโหลงกัน <laughs> โอ้ ไม่กินหนูแล้วได้ไหมอ่ะ โอ้ยแก
เป็นไร
ตะคริว
จริงไหมเนี่ย
ว้าวไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ฉันอยากมาเกี่ยวข้าวทุกปีเลย <laughs> กว่าจะได้แต่ละมือนี่ ยากมากเลย อยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แม่แดดนะคะ เราจะไปหมู่บ้านโป่งกะโหลงกันนะคะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ หลายร้อยโลนะใช่ไหมเรานั่งมา3 ชั่วโมง จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาพาทุกคนไปติดตามวิถีชีวิตของชนเผ่าปปากยอกันหรือกะเหรี่ยงนั่นเอง ซึ่งเราได้พี่โอคะทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอโมโชเปอร์ครับ <laughs> ครับ
อมชอปเปอร์ ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วว่าพี่โอเนี่ยทักมาหาเราในเพจคอมเมนต์
ใช่ ไปคอมเมนต์ เห็นพลอยไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็เลยลองไปชวนดู
<laughs>
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมา
ใช่ คือ
ดีใจครับ
พี่โอทักมาบอกว่าอยากชวนน้องพลอยไปเกี่ยวข้าวจังครับ ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากพี่โอนะคะ วันนี้ก็พาเราเที่ยว
ครับ พาไปบ้านน้องน้องปีครับ
ใช่
อีกจากที่นี่ไปประมาณ 17 กิโล แต่ว่าเราจะใช้เวลาประมาณเกือบ2
17 กิโล
ชั่วโมงนะ ถ้ารถยนต์
17 กิโล2
ก็
ชั่วโมงแกเห็นความชันของมันไหม
เออ
มันไม่ใช่เล่นๆนะคะผม จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมแล้วข้างในก็จะไม่มีสัญญาณมือถือนะคะ ก็คือตัดออกจากโลกภายนอกนะคะทุกคน ก็คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยหมู่บ้าน
โปกกะโล่งครับ
โป่งกะโหลงกัน <laughs> โอ้แกดูเขาเกี่ยวข้าวดิ สวัสดีค่ะ อยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
หน้าม้าหายเปล่า
<laughs> อุ๊ย ไม่ได้นะช็อตเมื่อกี้เอาลงไม่ได้นะ ไม่มีหน้ามา โป่งกะโหลง <laughs>
เห็นวิวสวยๆแกไปดูนู่น
ทำไมอะแค่มองหน้าเราก็สวยแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> ไหนวิวไหน
นู่นนู่น ดูดิ
หุย
ที่ใต้หมู่บ้านโปกกะโล่ง
ไหนแกอินเสิร์ตเร็ว
อินเสิร์ตยักษ์จ้ะมีวิธีคือขับมอเตอร์ไซค์แล้วมาอินเสิร์ตทีเดียว
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
ว้าว และแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านโป่งกะโหลง ไป เรา ว้าว
แต่ยังไม่ได้เตรียมอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะนอนกันที่นี่ตรงนี้ในอีก2 วันหลังจากนี้
โอเค
โว้ โอ้ไข่เจียวฟู
ร้อนนะคะร้อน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 
อุ้ยร้อนจริงค่ะ เพื่อนแกเต็มเลย
พลอย
บ้าน
พลอย
บ้านเฮ้ย
ลืมอะไรปะ
ลืมมือถือ
ในกระเป๋าอะ
หรอ
ใช่
ได้แล้ว นี่เราไปเอา มือถือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra มานะคะ
โอ้โห ต้องขนาดนั้นเลย
อุ้ยแมวแมว แมวน่ารักมาก ข้อดีของมือถือ Samsung Galaxy Note 20 นะขายของอย่างนี้เลยไหม
ขายของมาขายของอย่างเยอะมาเลยมา
คือข้อดีของมันเนี่ยมันเป็นกล้องที่มันมี3ระยะ tele wide ultra wide อันนี้คือระยะปกติใช่ปะแต่ว่าถ้าเราใช้ tele อะเราสามารถยิงแบบใกล้ๆเราได้เฟรมที่แบบว่าใกล้ขึ้นได้ เราว่าข้อดีของที่มันมีเลนส์ระยะ ultra wide ultra wide เนี่ยมันใช้สำหรับที่มันเป็นที่แคบก็ได้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆในการใช้ ultra wide ที่เราใช้บ่อยมากๆแล้วรู้สึกว่ามัน work มากๆนะทุกคนก็คือสมมติว่าเราอยากจะถ่ายมืองี้จับดอกไม้แต่รู้สึกว่ามันอาจจะแคบไป เราก็ปรับเป็น wide อย่างนี้ แล้วมันก็จะได้เฟรมที่กว้างมากขึ้นแต่ว่าไม่มี ultra wide อย่างเงี้ยมันจะการถอยอย่างเงี้ยมันจะแคบมากๆมันจะไม่สามารถถอยได้ไกลหรืออย่างกรณีที่เราใช้บ่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราถ่ายบนเครื่องบินอ่ะขอภาพ insert ค่ะ คือเราเป็นคนที่ชอบถ่ายหน้าต่างวิวเครื่องบินมากๆเครื่องบินเนี่ยมันจะแบบอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือมันไม่สามารถถอยได้ไกลมากหรือถอยได้ใกล้มากใช่ไหมการมีเลนส์สามระยะ <laughs> การมีเลนส์สามระยะมันทำให้เราสามารถถ่ายได้ทั้งก้อนเมฆไกลๆก้อนเมฆระดับกว้างแต่ว่าถ้าเป็น
อ่ะ
ultra wide เนี่ยเราจะได้เห็นทั้งปีกเครื่องบินเห็นไอพ่นอะไรเงี้ยมันจะเก็บได้หมดเลยก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่มีมือถือแบบ3ระยะนะคะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมแล้วเราก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูทือกัน Let's go
เย้ ขายเก่ง
แกเห็นนั่นไหมนี่
เฮ้ยเห็นจริงด้วย โหอย่างไกล
เขาเก็บข้าวกันอยู่เพื่อน
เจ๋งว่ะ
เพราะมันคือ Samsung Galaxy Note 20 ค่ะทุกคน <laughs> ว้าว
เป็นไง
ชอบ อ๋อน่ารัก ดูนี่ไม่ให้น้องเดินด้วยอ่ะอุ้มเลยอ่ะ
ไป
แกส่วนเรานั้น
<laughs>
ได้ไหมเพื่อน
โอ้ยสบาย
หมายถึงกล้องอ่ะ
อ่ะ
<laughs> โอ้
<laughs>
โห ไม่กินหนูแล้วได้ไหมอ่ะ โห เอาเรื่องฉันเอาเรื่อง
อุ้ย
เอาไว้พี่โอพี่โอ
ได้
โอ้โห
เออ
ระวังระวัง
โอ้ ตลกอ่ะ พี่โอบอกว่า ชิวๆ
เนี่ยชีของพี่โอ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้
เคยได้ยินไหม
นี่เลย
ไม่ได้หนู
จริงเหรอ
แต่ว่ามันมีหลายอันค่ะ
อ๋ออาจจะมีความหวังมีความหวัง
เรายังมีความหวังใช่ไหมลูกโอเคทุกคนนี่ก็คือทือนะคะก็คือเป็นที่ดักจับหนูก็คือถ้าหนูมันวิ่งมาแล้วมาชนเนี่ยชนตรงไหนนะคะ นี่เหรอ
เย้ยระวัง
นี่ มันก็จะทับหนูแบะ ตายอยู่อย่างงี้
เมื่อกี้มันเบื่อใหม่เลยปะ
ฮะ
ขึ้นมาใหม่
แกไม้หนักโอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ระวัง
ระวังนะ
โอ้ยแก
เป็นไร
โอ้
เป็นไร
โอ้
เป็นไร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 
ตะคริว
จริงไหมเนี่ยขายืดขา
โอ้ย
แบบนึงนิดนึงนิดนึง แบบเดียวแบบเดียว
โอ้โห
ดีขึ้นไหม
ไหวไหม
ปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน
เป็นตากล้องให้แล้วก็ <laughs> เป็นคนนวดเท้าให้ด้วย
นี่ต้องยืดขาไว้ อย่าถีบกูนะ
โอ้ โหแล้วมาเป็นตรงนี้ด้วยนะ
ได้ไหมพี่
มีไหม ไม่มีเลย
มีหนูไหมลูก
ไม่ได้เลยค่ะ
มีหนูให้พี่เห็นไหม
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้าวตีข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วเขาจะมาดึงพวกนี้ลงให้หมดเลย เพราะว่า
อ๋อ
ไม่ได้มาที่ไร่แล้วไม่ได้มาดูแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้
มีหนูหรือมาอ๋
อืม
ใช่เพราะไม่งั้นสัตว์มันก็จะตายไปเปล่า
อ อ๋
อ๋อ
ๆแล้วมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือมันจะเป็นแบบบ้องไม้เล็กๆอะค่ะอันนั้นเราจะใช้ประมาณ20-30
อ
อันเลยไปดักในป่าเราจะไปดักตอนเย็นแล้วก็ไปดูตอนเช้า แต่ว่าด้วยความที่ว่าตีข้าวกันเสร็จไม่หมด
อ๋อ อืม
เขาถือถ้าเกิดว่ายังทำไร่ไม่เสร็จเนี่ยมันจะทำให้ฝนตกเขาก็เลยยังไม่ให้ดักใช่
อ๋อ ดีนะถ้าดักนี้เราต้องเข้าป่าตรงนู่นนะ <laughs> ไปตีข้าวดีกว่าเรา
แค่ตรงนี้ตะคริวก็กินแล้ว
<laughs> อ๋อ ต้นนั้น มันจะฟุ้งไหมนะ <laughs> ไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ไอ้ที่มันแบบว่า
มันไม่ใช่
ว้าวไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ดูดิ เราเคยเห็นแบบฝรั่งแบบชอบทำแบบเข้าป่าเก็บผักอะไรอย่างเงี้ยดูดินี่ก็จะเป็นฝีมือที่เรามาเก็บผักของเราเองแล้วก็เอาไปทำข้าวนะคะ
อ่ะพี่โอ
ฝรั่งเขาเก็บผักกาดเหรอ
ไม่ มันจะมีแบบที่เขาไปเก็บแบบเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเก็บผักนู่นเก็บผักนี้ไง
อ๋อ อืม
อันนี้คือจิปโปโล
จิปโปโล
เราจะมาชิมจิปโปโลกัน
แต่ว่าบ้านหนูเรียกว่าสกอชิโป
เป็นไง
อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยแบบอร่อยอ่ะน่ารักเนาะดูดิมันจะเป็นลูกแบบห้อยๆอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าเราจะดูใช่ไหมว่าลูกไหนกินได้มันก็จะเป็นลูกใหญ่ๆ มันก็จะอยู่ข้างใน แหมแต่นี้ไม่ได้อ่ะ
เอ้า
นี่อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่เอาข้างใน นี่อันนี้
เดี๋ยวสักต้น
อ่ะแกชิม เด็ดไป
อือหือ
เป็นไง ขมบอ
ขมดิ
แสดงว่าไม่ใช่ต้นนั้นแน่เลยอ่ะไม่มีแล้วว่ะเพื่อน
มันยังไม่สุก
ชิปโปโลชื่อน่ารักเนาะชิปโปโล
ชิปปะเหรอชิปกาเดล
มีสองพี่น้องไว้นะ
พอ ไปไหนอะ
ฮะ
ไม่บางเนี่ย
ไม่จะเดินดูว่ามีอะไรกินไหม
ป่าเชิญ
ไม่งั้นมันเป็นสีส้มอ่ะ
เฮ้ย ปล่อย
โอ้ยเกือบแล้ว
เหรอ
โอ้เพื่อน
ถ้าสีส้มนี่มันแก่แล้วใช่ไหม
ตะกี้คืออะไรอะ
ไม่อร่อยแล้ว น่าจะนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บแตงกวาอันนั้นกันดีกว่า เอากลับไปทำเป็น
โอ้ใหญ่มาก
ข้าว มันนี้
อ้าว
นี่คือ แตงกวา
ข้าวมื้อเย็นมีแต่ผักนะ
จะมีหมูไงหมูกับไก่ไง
ไอ้ผักเราก็กินได้เพราะมันคือผักที่เราหามาเองในวันนี้มันจะเป็นคลิปแรกที่เราจะกินผักโชว์
ไอ้ยะ จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่าอย่างนี้แสดงว่าถ้าใครหาอะไรได้ก็คือได้ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอสมมติว่าแตงกวามีอันเดียวถ้าเราได้แตงกวาก็ได้ไปเลยโอ้ เจ๋งอ่ะ พี่คะถ่ายรูปรวมกันแกมาถ่ายด้วยเร็ว
เอาแล้วใครจะถ่ายอ่ะ
เพราะเรา
ไม่ได้ขายของเหรอ
มี Advanced Intelligent S Pen
เอาโอ้ย
สามารถตั้งแล้วกดถ่ายได้เลยเพราะว่าปากกาตัวนี้แค่กดแชะเท่านั้นเราไม่ใช่แค่ว่าจะกดแชะได้มันมี Air Action ด้วย Air Action ก็คือการที่สมมติว่าเราอยากจะซูมอย่างเงี้ยก็แค่แบบหมุน
เฮีย
หรือว่าปัดเป็นวิดีโอก็ได้มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกัน
อันนี้ข้าวให้เขากินดิ
มาค่ะทุกคน เย้ เย้ 1 2 3
ชูกันหมดเลย
โชว์ผักเย้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปตัดอันนั้นกันไหมคะ
ดีเว้ย นี่ นี่ให้เลย นี่ดีเว้ย
อันนี้คือเปะโบเป็นของหวานประจำไร่หมุนเวียนนะคะ นี่คือต้องแกะก่อนแล้วกินเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องใช้ฟันแท้ครับ
ใช้ฟันแทะ
ถ้าใครดัดฟันก็
ก็ใช้เหล็ก
ว้า
ที่ฟันนะครับ
พี่
แก่แล้ว
<laughs> ใช่แบบนั้นแหละ
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่ ฟันได้หักพอดี หวานใกล้ละเพื่อน
แกอะไร
ใกล้ฟันแตกละ พี่มันแข็งมากเลยอ่ะ พี่สำเร็จลูกก็ไม่บอก
<laughs> เอาอันนี้ก็ได้
มาค่ะ ชน ปิ้ว หวาน
ลองคิดดูว่าสภาพแบบเนี้ยมันไม่มีร้านค้าดังนั้นไร่หมุนเวียนจึงเปรียบเสมือนเซเว่นเปรียบเสมือนซูเปอร์มาร์เก็ตที่มาแล้วมีทุกอย่างเรามาเราได้กินมันก็โอเคแล้วเรามีลำห้วยเรามีไร่ที่มีข้าวที่เนี่ยมันจึงเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่มากแล้วก็มันกินได้ตลอดปีดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำไร่หมุนเวียนอย่างเดียวมันต้องมีการรักษาระบบนิเวศเห็นไหมแต่วันนี้เรามาในที่ที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมันก็ยังหลงเหลืออยู่ แต่พรุ่งนี้เราจะไปที่ที่เขากำลังเกี่ยวข้าวแล้วก็ ให้พลอยไปเกี่ยวข้าวด้วย น้อยคนที่จะมาถึงที่นี่ได้
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะพี่โอดีใจที่ชวนมาด้วยนะคะ
พลอยมาถึง โอ้โหดีใจที่ตอบกลับมาด้วยครับเพราะว่า
<laughs> มีความสนใจอยู่แล้วเพราะอยากมาทำอะไรอย่างนี้นานแล้วค่ะใช่แล้วก็ได้ลองทำแล้วนะคะทุกคนถือว่า achievement อย่างหนึ่งในชีวิตเลย
ใช่
ใช่ ถ้าใครอยากรู้ว่า EP ต่อไปเป็นยังไงก็ต้องติดตามคลิปต่อไปนะคะทุกคน
ครับ <laughs>
เขาให้
จะมาชิมนี่คือแตงกวาที่เราเก็บกันมาวันนี้นะคะ <laughs> คือมันคงจะอร่อยแหละแต่ว่าเราไม่กินผักไง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเพื่อทำ อาหารกันก็คือผักที่เราเก็บมาเนี่ย จะนำไปทำเป็นข้าวเย็นกันนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้นะอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะทุกคนเป็นแค่วันแรกก็พามา ดูหนูพามาตะลุยไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้จริงๆก็เป็นสิ่งที่เราแบบอยากทำมานานมากๆแล้วนะคะคือการที่ได้มาสัมผัสวิถีชุมชนอย่างนี้เนาะก็อย่างที่คุยกับพี่โอว่าแบบดีใจที่พี่โอชวนมาก็ต้องขอบคุณนะคะ Samsung Galaxy Note 20 นะคะที่เป็นตัวช่วยในการเก็บเรื่องราวความทรงจำดีๆนะคะก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตะลุยเกี่ยวข้าวกันของจริงแล้วจ้ะไปะ ปิ้ว ปิ้ว
โอ้โหตบแล้ว
<laughs>